โฟมเรา ก็มีขายนะครับโฟม ใครจะซื้อโฟมก็สั่งมาได้เลย
ดูกันหน่อยครับแล้วฝาเขาชอบแจก
เนี่ยโฟมก็มีขายนี่
เย็นดีครับแดดส่องไม่ข้างในไม่ร้อนเลย ผมต้องฝาเขา
โฟมมาซื้อได้เลยนะครับที่ ปิงปอง ขายโฟมด้วย เรามีโรงงานฉีดโฟมของเราเองด้วยนะครับ ฉีดโฟมของเราเอง นะฮะฉีดเสร็จปุ๊บเอามาวางไว้ให้ลูกค้าเอารถมาใส่เอา นะ มาไม่ถูกก็สังเกตป้ายดำๆเนี่ยนะฮะ นะครับ มาไม่ถูกก็เห็น คลิปนี้ก็มาถูกกันละ search คำว่าร้านปิงปองวัสดุก่อสร้าง Google ก็จะพาท่านมาถึงร้านถึงโรงงานเลยนะครับ มีวัสดุทุกชนิด มีตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบเลยนะครับครบ มาที่นี่ได้ครบ หลังคากันร้อน ผนังกันร้อน โฟมก็มีขาย นู่นนะฮะฉีดในโรงฉีดอยู่โน่นนะฮะโรงฉีด โรง ผลิตโฟมแล้วก็โรงอัด มีทั้งหมด3โรง นะฮะ นู่นข้างในเข้าไปอีกนะ ฮะ นะครับเห็นไหมฮะ อันนี้ก็วิธีมุง แบบประหยัดเหล็กเห็นไหมฮะเย็น แปรตัวกลาง4 เมตร 4 เมตร คาดไปนะ เรามุงกันแบบนี้ประหยัดเหล็ก เย็น นี่ พายุมาก็เห็นมันเป็นอะไร ผ่านมีนาเมษา นะฮะ พายุฤดูร้อนพายุเมษามาเรียบร้อยแล้วก็ไม่เห็นมันเป็นอะไร ไม่เห็นมันปลิวเลย เห็นไหมฮะ4 เมตรเลย นะครับ เห็นโฟมไหมฮะนะโฟม นะฮะ ใครจะเอาไปมุงโรงงาน แบบนี้ ก็เอาไปมุงได้เลยนะครับ เดี๋ยวสอนวิธีการมุง สอนวิธีทำวิธีติดตั้งให้เรียบร้อย เนี่ยฮะ ทำโรงงานแบบนี้ก็ได้ฮะจะลบพนักงานที่อยู่ในโรงงานลายผลิตลายอะไรจะได้เย็น นะไม่ต้องไปเปลืองไฟเปลืองแอร์เปลืองพลังงาน ในเรื่องของความเย็นนะฮะ แค่ประหยัดแอร์พวกเจ้าของโรงงานก็คุ้มต่อ รายผลิตรายต้นทุนแล้วนะครับ ถ้าโรงงานไหนมีเป็นกระเบื้องก็รื้อออก เอาเหล็ก ที่เป็นโครง แปรถี่ๆเอาออกเอาไปสร้างบ้านอะไรอีกหลายหลังนะฮะแล้วก็เอาหลังคาเราไปมุงแบบเนี้ย เนี่ยพนักงานที่อยู่ในลายผลิตที่อยู่ในโกดังจะได้เย็นสินค้าที่อยู่ในโกดังในอะไรก็จะได้ไม่เสียไม่หาย จะได้ไม่อบหวังกันเถอะ เขาเอาสินค้ามาฝาก ไว้เก็บไว้สินค้าเขาก็ไม่เสีย นะฮะอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยเอาไปมุงนะครับมันคุ้ม คิดแล้วมันคุ้มฮะคุ้ม นะฮะ ที่นี่รถเข้าออกตลอด ทั้งวันทุกวัน เนี่ยใครจะซื้อโฟมเปล่าเอาไปทำผนังฉาบปูนทับ เขามีขาย ซื้อโฟมเปล่าไปทำผนังแล้วก็ฉาบปูนทับนะครับ ใส่กรงใส่ตะแกรงกรงนกฉาบปูนทับก็ได้แล้วแต่ก็มาเอาโฟมไปที่นี่ ถ้าจะเอาหลังคาเย็นๆ ก็มาซื้อไปที่นี่ไม่ผลิตกันแบบนี้นะ ติดตั้งกันแบบนี้
ครับติดง่ายนะครับมันเขาจะมีตัวเชื่อม ครับใช่มีตะแกรง
อันนี้ลูกค้า อันนี้เฮียมาจากจังหวัดอะไรนะครับ
อำเภอพิมายครับ
ฮะ
พิมายครับทางผู้ว่า
อำเภอพิมายอันนี้มาจากพิมาย
ครับ นี่ครับถ้าจะซื้อ
ฮะ
ต้องตัวนี้ทำฝานะครับ
อ๋อ
จะมีตัวนี้เหล็กกาวไนท์ตัดสองแล้วก็บังคับครอบตัวนี้แล้วก็ทำฝาได้เลยแข็งแรงครับแล้วก็ฉาบปูนนะครับเขามีตัวเชื่อม
อ๋อก็วันไหนครอบ
จะมีสารจับโฟมแล้วก็ฉาบ
ครับ มีน้ำยาทา
แล้วพ่น ปูนก่อนนะ
พ่นปูนด้วย
พ่นแล้วก็ฉาบได้เลยครับต้องใส่ตะแกรงแข็งแรงเป๊กเลยครับเบาด้วยเย็นด้วย
อ๋อ เนี่ย มีครบครับราคาถูกราคาส่งย่อมเยา เอาไปฝั่งโน้นเหรอเอ้ยเอาไปฝั่งโน้นเหรอ ฝั่งโน้นเราก็เป็นโรงงานผลิต ท่อ เสา แผ่นพื้นนะฮะฝั่งโน้นนะฮะ ต้นมะพร้าว2ต้นนะครับ ฝั่งโน้นก็ผลิตแผ่นพื้นท่อ เสา คอนกรีตนะครับ จะสั่งก็สั่งได้ เนี่ยฮะ ฝั่งนู้นก็เป็นโรงงาน อีกฝั่งหนึ่งนะครับ